ครับผมนายแพทย์นภัส ณรงค์ฤทธิ์นะครับชื่อเล่นไผ่นะครับเป็นแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่2หน่วยอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันแพทย์หญิงสุชาดาอินยานะคะชื่อเล่นชื่อหน่อยค่ะเป็นแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่2สาขามะเร็งวิทยาเช่นเดียวกันนะคะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะได้รับเกียรติให้มาเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะในงานเสวนาให้ความรู้สู่ประชาชนในหัวข้อรู้เท่าทันห่างไกลโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดีครั้งที่3นะคะโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไปผู้ป่วยและก็ญาติที่สนใจค่ะ
ครับน่าสนใจมากๆเลยครับพี่หน่อย ครับเราจะได้รับความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดีนะครับจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งตับและท่อน้ำดีครับ
ค่ะซึ่งการจัดงานของเราในวันนี้นะคะเกิดขึ้นจากความร่วมมือของศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคมะเร็งครบวงจรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก่อนอื่นครับขอกราบเรียนเชิญศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิโรจน์ ศรียุรานพงศ์นะครับหัวหน้าฝ่ายอายุรศาสตร์ให้เกียรติกล่าวเปิดงานครับ
ครับก็ ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ เห็นมีผู้เข้าร่วมประชุมมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งตับ ซึ่งก็มะเร็งตับเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย ประเทศเราเนี่ยก็มะเร็งตับจะเป็นสาเหตุการตายของมะเร็งอันดับหนึ่ง ก็ยังสูงอยู่ เราเจอมะเร็งตับเนี่ยไม่ได้เยอะกว่าโรคอื่นๆมากแต่ว่าอัตราตายเนี่ยสูงมาก เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุหนึ่งคือเข้าไม่ถึงการรักษาแล้วก็ร่วมกับการที่มาเจอโรคในระยะที่ลุกลามพอสมควรแล้ว ดังนั้นก็วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ทาง อาจารย์หลายๆจากหลายๆฝ่ายที่ดูแลคนไข้ โรคตับโรคมะเร็งตับทั้งหมดเนี่ยมาร่วมมือกันแล้วก็ให้ความรู้รวมทั้งเรื่องของศูนย์มะเร็งครบวงจรที่จะช่วยให้ข้อมูลที่สามารถนำไปใช้ได้ในการที่จะช่วยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเราหรือว่าเพื่อนฝูงแล้วก็ญาติพี่น้องคนอื่นๆนะครับเพื่อที่จะได้ให้ คนไข้เนี่ยสามารถเข้าถึงการดูแลรักษาตัวเองป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นโรคแล้วก็ในที่สุดถ้าเป็นโรคแล้วก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ สำหรับโรงพยาบาลจุฬาเราก็มีคนไข้โรคมะเร็งตับเนี่ย มารักษากับเราเนี่ยเยอะมากเป็นอันดับประมาณอันดับที่2ของโรคมะเร็งทั้งหมดซึ่งก็เป็นเรื่องที่ น่ายินดีว่าเราก็มี การร่วมมือหลายๆสาขาซึ่งทำให้ผลการรักษาออกมาได้ดีนะครับ ก็คิดว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็คงจะขออนุญาตเปิดประชุมวันนี้แล้วก็ขอให้การประชุมประสบความสำเร็จไปด้วยดีครับขอบคุณครับ
ครับก็ ขอ ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ ก็ต่อไปเราจะพาทุกท่านเข้าสู่งานเสวนาในวันนี้กันนะครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในตอนต้นนะคะ การจัดงานเสวนาในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนนะคะ ตระหนักแล้วก็ได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดีนะคะ จากแหล่งความรู้ที่ถูกต้องนะคะ นอกจากนี้นะเรายังได้มาอัปเดตความรู้เกี่ยวกับการตรวจวินิจฉัยนะคะ การวิธีการรักษาตลอดจนการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องสำหรับผู้ป่วยมะเร็งตับและท่อน้ำดีอีกด้วยค่ะ อีกครั้งนะคะแล้วก็ยังมีช่วง Q&A นะคะเพื่อไขข้อข้องใจให้กับทุกท่านนะคะโดยเป็นการนำคำถามนะคะ ที่ส่งมาจากทั้งทางผู้ลงทะเบียน ผู้ฟังในห้องประชุม แล้วก็จากทาง Facebook ค่ะ
ครับก็งานเสวนาในวันนี้นะครับ เราจะจัดเป็นแบบไฮบริดนะครับ เพื่อถ่ายทอดสดนะครับ งานเสวนาให้ผู้ชมนะครับ ผ่านทางช่องทาง Facebook Live ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ แล้วก็คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สำหรับผู้ชมทาง Facebook นะครับ ก็หากว่าไม่ได้ยินเสียงหรือว่าภาพตัดไปนะครับ ก็สามารถส่งข้อความมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็หากท่านรู้สึกชื่นชอบ รู้สึกว่างานเสวนาเนี่ยได้ประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าส่งต่อให้กับคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะครับ เพื่อให้งานเสวนาในวันนี้ก็เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ ก็แล้วก็ทางด้านล่างของคอมเมนต์นะครับ ทางผู้จัดก็ได้มีการปักหมุดลิงก์สไลด์ ของงานบรรยายในวันนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็มีงานแบบประเมินความพึงพอใจให้ทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ทุกคนนะคะก็คงพร้อมกันหมดแล้วนะคะ ขออนุญาตนำทุกท่านทั้งท่านผู้ชมทางผู้ร่วมงานนะคะ แล้วก็ผู้ชมจากทางบ้านใน Facebook Live ทุกท่านนะคะ เข้าสู่การบรรยายในช่วงแรกค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ รองศาสตราจารย์พิเศษ ดรแพทย์หญิงเกศรินทร์ ฐานะภิรมย์นะคะ ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคตับสาขาโรคทางเดินอาหารนะคะ ในวันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้ในหัวข้อ เราสามารถป้องกันโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดีได้อย่างไรนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะทั้งที่นี่แล้วก็ที่ทางบ้านนะคะ ก็ในวันนี้ก็ก่อนก็ขอบคุณทางศูนย์มะเร็งครบวงจรด้วยนะคะที่ให้โอกาสมาบรรยายอีกครั้งนะคะ ในส่วนของที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะวันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ2เรื่องหลักๆคือ1เราจะป้องกันเรื่องมะเร็งตับและท่อน้ำดียังไงและอันที่2ก็คือโรคของไวรัสตับอักเสบนะคะซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักเลยของการเกิดโรคมะเร็งทั้ง2ชนิดนี้นะคะ อันเรื่องแรกก่อนนะคะเรื่องก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของวิธีในการป้องกันเราคงต้องรู้จักมันซะก่อนว่ามันคืออะไรนะคะปกติแล้วเองเนี่ยตับเองเนี่ยก็เป็นอวัยวะที่อยู่ในช่องท้องนะคะตัวตับเองเนี่ยนะคะอยู่บริเวณชายโครงด้านขวาข้างบนนะคะใต้ตรงบริเวณช่องท้องส่วนบนซึ่งในตัวตับเองเนี่ยนอกจากจะมีเรื่องของตัวเนื้อตับนะคะแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของท่อน้ำดีนะคะต่อมากับบริเวณตับแล้วก็มีถุงน้ำดีด้วยนะคะซึ่งพอขยายออกมาเนี่ย หน้าที่หลักของตับในการทำงานต่างๆรวมถึงอีกอันหนึ่งคือการสร้างน้ำดีนะคะซึ่งทำหน้าที่ในการช่วยย่อยอาหารอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของภาพนะคะ ถามว่าตับ มีหน้าที่อะไรนะคะหลักๆแล้วเนี่ยตับเป็นอวัยวะที่สำคัญซึ่งร่างกายขาดไม่ได้หลักๆคือการสร้างสารอาหารหรือว่าสารต่างๆเพื่อช่วยในกระบวนการเกี่ยวกับข้องกับเรื่องของการเมตาบอลิซึมของสารอาหารชนิดต่างๆทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนะคะรวมถึงยังเป็นที่ที่ทำหน้าที่ในการกำจัดของเสียเวลาที่เรากินข้าวกินอะไรหรือมีการกินสารอะไรบางอย่างเข้าไปสารเคมีเหล่านั้นน่ะย่อยแล้วก็ซึมผ่านจากลำไส้มาตัวตับจะเป็นด่านแรกในการที่จะคัดเลือกสิ่งที่ไม่ดีที่เราได้ไปนะคะให้ทิ้งไปนะคะแล้วก็ตับเองยังทำหน้าที่ในการสร้างน้ำดีและสารที่เป็นโปรตีนหลายชนิดที่มีความจำเป็นเช่นสารโปรตีนหรืออัลบูมินในเลือดนะคะซึ่ง ทำหน้าที่ในการเกี่ยวกับเครื่องไหลเวียนของเส้นเลือดหรือว่าสารที่ทำหน้าที่ในการแข็งตัวของเลือดก็สร้างจากตับนะคะรวมถึงตับเองยังเป็นแหล่งเก็บพลังงานสำรองเวลาเรากินข้าวกินอาหารเข้าไปเนี่ยถ้าเราใช้หมดก็โอเคแต่ถ้าไม่หมดเนี่ยตับจะทำหน้าที่แปรรูปสิ่งนั้นเนี่ยกลับไปเป็นคล้ายๆกับแบตเตอรี่เก็บไว้ในตรงบริเวณตับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยตับยังเป็นที่ที่ทำหน้าที่ในการระบบภูมิคุ้มกันที่สำคัญของร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตับเสียไปมากเองร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะที่มีการติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ส่วนเรื่องของมะเร็งตับนะคะแล้วก็ท่อน้ำดีเนี่ยคืออะไรนะต้องบอกว่าเวลาที่เราเจอก้อนมะเร็งในตับเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้3แบบนะคะอันดับแรกเลยก็คือมะเร็งที่เกิดจากเซลล์ตับหรือเราเรียกสั้นๆว่ามะเร็งตับนะคะก็คือเป็นตัวเนื้องอกอะค่ะที่เกิดจากการกลายพันธุ์ของบริเวณของเซลล์ตับเองนะคะอันที่2ก็คือเป็นมะเร็งของท่อน้ำดีในรูปที่2นะคะมันก็จะเกิด ตรงบริเวณที่มีท่อน้ำดีไหลผ่านซึ่งท่อน้ำดีเนี่ยมันอาจจะเป็นตรงบริเวณก้านของน้ำดีที่อยู่ในตับก็ได้เราก็จะเห็นเป็นก้อนในตับแต่บางครั้งอาจจะเป็นตรงบริเวณน้ำดีท่อน้ำดีที่ออกมานอกตับแล้วอันนี้เราก็จะเห็นเป็นก้อนที่อยู่นอกตับนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยก็คือเป็นก้อนมะเร็งที่กระจายจากอวัยวะส่วนอื่นเข้าไปที่ตับนะคะเช่นคนไข้คนหนึ่งเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารพอเป็นมากๆก็ลุกลามแล้วเข้าสู่บริเวณตับอย่างเงี้ยเราก็เรียกว่าเป็นมะเร็งที่กระจายมางั้นเวลาที่เราวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันเราจะพูดกันถึงมะเร็งชนิดที่1และชนิดที่2นะคะคือมะเร็งของตับและท่อน้ำดี นี่ที่อาจารย์ได้เกริ่นนำเราว่าเป็นปัญหาที่สำคัญมากในประเทศไทยและทั่วโลกเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลขององค์การอนามัยโลกนะคะเมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนนะคะมะเร็งตับเนี่ยมีผู้ป่วยเนี่ยเป็นอันดับที่6ของทั่วโลกนะคะซึ่งถ้าคิดเป็น เคสในต่อปีเนี่ยก็มีเคสอยู่หลายล้านคนนะคะแล้วก็ยังเป็นสาเหตุที่สำคัญของการตายเนี่ยจากเป็นอันดับ 4 นะคะรองจากมะเร็งชนิดอื่นๆนั้นก็จะเห็นได้ว่าไม่แค่ประเทศไทยนะคะรวมถึงทั่วโลกด้วยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มมะเร็งที่พบได้บ่อยและรักษาหายยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าอัตราการตายเนี่ยค่อนข้างสูงเป็นอันดับต้นๆนะคะนี่ปัจจัยใครบ้างคะที่จะเสี่ยงอันนี้ในมะเร็งชนิดแรกนะคะคือมะเร็งตับกลุ่มผู้ป่วยที่เสี่ยงที่สำคัญที่สุดคือคนไข้ที่มีภาวะตับเรื้อรังหรือว่ามีภาวะตับแข็งนะคะซึ่งใน 90% ของคนไข้ที่มีมะเร็งตับเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องตับแข็งนำมาก่อนนะอันดับที่2ก็คือกลุ่มคนไข้ที่เป็นพวกไวรัสตับอักเสบ B หรือ C นะคะพวกนี้ส่วนหนึ่งก็จะสุดท้ายกลายเป็นตับแข็งแต่อีกบางส่วนเนี่ยตับยังไม่ทันแข็งก็สามารถที่จะเกิดมะเร็งได้นะคะเนื่องจากไวรัสชนิดนี้จะทำให้เซลล์ของเนื้อตับเราเนี่ยแปรรูปกลายเป็น เซลล์ที่ผิดปกติไปนะคะโรคที่ตอนปัจจุบันนี้พบได้มากขึ้นนะคะคือเรื่องของตับคั่งไขมันหรือภาษาทางการแพทย์เรียกว่า fatty liver นะคะซึ่งจะพบบ่อยมากในกลุ่มคนไข้ที่มีเรื่องของเบาหวานเรื่องโรคอ้วนหรือว่ามีปัญหาเรื่องของโรคไขมันเลือดสูงนะคะซึ่งถ้าพูดถึง จำนวนเคสที่เจอแล้วเนี่ยอันนี้ก็มาพบใน1 ใน 4 ของประชากรทั่วไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นความเสี่ยงที่เจอแต่ว่าด้วยประชากรที่เรามีปัญหาเรื่อง fatty liver เยอะเนี่ยจึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของมะเร็งตับในอนาคตที่มากขึ้นเรื่อยๆนะคะเรื่องการดื่มสุรานะคะโดยเฉพาะในกลุ่มที่ดื่มบ่อยๆดื่มมานานๆนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่า ดื่มเกิน 40-60 กรัมต่อวันนะคะหรือประมาณสัก เบียร์ 3-4 ขวดนะคะต่อวันถ้าดื่มแบบนี้นานๆก็จะเกิดปัญหาได้นะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือการทานสารที่มีการเจือปนเชื้อราบางชนิดเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของมะเร็งตับได้เช่นกันนะคะ อันดับที่2นะคะปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งท่อน้ำดีนะคะนอกจากจะคล้ายๆกับความเสี่ยงที่เจอในมะเร็งตับนะคะอย่างเช่นคนไข้โรคตับแข็งมีไวรัสตับอักเสบกลุ่มผู้ป่วยบางชนิดที่มีปัญหาการอักเสบของท่อน้ำดีเรื้อรังหรือว่ามีนิ่วเรื้อรังเนี่ยก็จะทำให้เกิดได้นะคะรวมถึงกลุ่มคนไข้ที่กินอาหารที่ไม่สุกนะคะที่เราได้ยินข่าวกันบ่อยๆที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยก็จะทำให้เกิดเรื่องของมะเร็งของท่อน้ำดีได้นะคะซึ่งประเทศไทยเราเองเนี่ยพบผู้ป่วยที่มีปัญหาจากการเกิดมะเร็งท่อน้ำดีจากพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะโดยเฉพาะในแถบของประเทศแถวอีสานหรือว่าแถวภาคเหนือเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าด้วยวัฒนธรรมในการกินของพื้นที่แถบนั้นเนี่ยจะมีการกินปลาต่างๆเนี่ยในรูปแบบที่ไม่สุกนะคะซึ่งก็จะมีการเจือปนของพยาธิใบไม้ชนิดนี้อยู่แล้วก็สุดท้ายพอกินเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็เกิดการเติบโตในส่วนของท่อน้ำดีแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังแล้วก็กลายเป็นเรื่องของมะเร็งตับมะเร็งท่อน้ำดีขึ้นมาได้นะคะ นี่ความสำคัญของการเกิดเรื่องของมะเร็งตับเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเนื่องจากคนไข้ที่มีความเสี่ยง เช่นเรื่องของไวรัสตับอักเสบหรือว่าโรคตับคั่งไขมันนานๆเนี่ยการอักเสบที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันจะทำให้เกิดผังผืดขึ้นสะสมมากขึ้นในตับนะคะจากที่ไม่มีจนกระทั่งเข้าสู่ผังผืดระยะ 1 2 3 พอ 4 เรียกโรคตับแข็งนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเรื่องตับเสียการทำงานขึ้นไป ซึ่งในช่วงแรกบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะจนกระทั่ง เมื่อมีเป็นมากแล้วเนี่ยมันก็ถึงจะเกิดภาวะแทรกซ้อนให้เราแสดงอาการให้เห็นหรือว่ามีมะเร็งตับแทรกขึ้นมา ซึ่งกว่าที่เราจะเกิดปัญหาจนเกิดตับแข็งระยะท้ายหรือเกิดมะเร็งตับเนี่ยอาจจะใช้เวลาพอสมควรนะคะ ความสำคัญก็คือว่าในที่ เป็นนะคะในช่วงแรกๆเนี่ยจะไม่มีอาการให้เราเห็น เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราสังเกตตัวเองไม่มีอาการแล้วเราไม่ได้ไปตรวจเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปลอดภัย 100% นะคะคนไข้เพราะว่ากว่าที่เราจะรออาการก็จะเห็นได้ว่าใช้มันเป็นมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราดูแล้วคิดว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงตามที่เมื่อกี้ได้บอกมาเนี่ยเราควรที่จะไปตรวจดูนะว่ามีปัญหาเรื่องของโรคตับเรื้อรังหรือเปล่า เพื่อจะได้รักษาและป้องกันไม่ให้พัฒนาเกิดมะเร็งขึ้นมาในตับนะคะ งั้นเวลาที่เราดูนะคะว่าเอ๊ะถ้าเราจะดูจากอาการนะคะ จะสังเกตอย่างไรนะคะ ว่ามีมะเร็งตับหรือว่ามะเร็งท่อน้ำดีนะคะอาการปวดโดยเฉพาะปวดที่บริเวณใต้ชายโครงข้างขวาเนื่องจากเป็นตำแหน่งของเนื้อตับนะคะตามเมื่อกี้ที่บอกมาตำแหน่งของตับอยู่ตรงนั้นคนไข้อาจจะมีอาการเพลียรู้สึกเบื่อง่ายเบื่ออาหารไม่มีแรงนะคะหรือว่าน้ำหนักลด แล้วก็ถ้าเป็นมากมีการอุดตันหรือตับเสียการทำงานไปมากเราจะเห็นลักษณะของผิวร่างกายหรือว่าตาสีขาวนะคะเปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองหรือบางรายเราก็จะเห็นแล้วว่าสีอุจจาระที่ ออกมาเนี่ยมันเปลี่ยนจากสีเหลืองปกติเนี่ยกลายเป็นสีซีดจางแบบในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการแสดงของโรคตับแข็งอื่นๆเช่นมีเต้านมบวมโตอันนี้เป็นตัวอย่างของเต้านมของผู้ชายนะคะบวมโตเนื่องจากภาวะตับแข็งหรือตับเสียการทำงานจะทำให้ฮอร์โมนผิดปกติไปมีภาวะท้องมานนะคะมีน้ำสะสมในช่องท้องหรือว่ามีสีของผิวฝ่ามือหรือว่าเล็บที่ผิดปกติไปตามในรูปหรือว่ามีอาการอาเจียนเป็นเลือดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ว่ามีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งตับไหมนะคะกลุ่มที่จะควรเข้าสู่การรักษานะคะได้แก่อันที่1คือกลุ่มที่มีประวัติเป็นโรคตับแข็งนะคะหรือว่ามีโรคไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรังนะคะแล้วก็ถ้ามีประวัติในครอบครัวเป็นหรือว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงเช่นมีไวรัสตับอักเสบบีนะคะหรือว่ามีโรคของโรค เบาหวานหรือโรคอ้วนเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็ควรจะเข้าสู่การตรวจดูว่ามีไหมนะคะแล้วก็ในปกติแล้วกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ทำการตรวจคัดกรองนะคะโดยการตรวจทำอัลตราซาวด์แล้วก็ตรวจกับเลือดหาค่ามะเร็งที่เรียกว่า AFP เนี่ยนะคะทุก 6 เดือนเพื่อที่จะ คอยตรวจดูว่ามีเรื่องของมะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นมาหรือเปล่า ต่อมาก็คือว่าในกลุ่มการคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดีนะสมมติว่าเราอาศัยอยู่ในพื้นที่แถบภาคอีสานแล้วเราก็กิน มีปลาร้าหรืออะไรเป็นประจำเนี่ยนะคะเรามีความเสี่ยงแต่ว่าณปัจจุบันต้องบอกว่ามะเร็งชนิดนี้ยังไม่มีการตรวจคัดกรองที่แนะนำนะคะเนื่องจากว่าบางครั้งการเกิดมะเร็งของชนิดนี้มันค่อยๆเกิดทีละนิดนะคะการทำอัลตราซาวด์หรือการถ่ายภาพเนี่ยก็ยังไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่าจะช่วยป้องกันได้หรือเปล่านะคะ นั้นเวลาที่ สมมุติว่าตรวจ พบก้อนมาแล้วหรือว่ามีเราจะเข้าสู่การรักษาเนี่ยแพทย์พอเจอกลุ่มคนไข้พวกนี้เรามีแนวทางอย่างไรนะคะอันดับแรกเลยเราก็ซักประวัติเสี่ยงก่อนถ้ามี risk ของการเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง2ชนิดนี้เราก็จะทำการตรวจ อัลตราซาวด์หรือว่าการถ่ายภาพดูนะคะร่วมกับการตรวจหาค่ามะเร็งจากในเลือดถ้าพบว่ามีความผิดปกติหรือว่ามีก้อนในตับเนี่ยนะคะเราก็จะส่งทำการตรวจอย่างละเอียดที่เราเรียกว่าเครื่อง CT หรือ MRI ซึ่งก็จะทำให้เห็นลักษณะของตัวก้อนขึ้นมาในเนื้อตับนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของมะเร็งตับนะคะก็จะเห็นว่ามีก้อนเกิดขึ้นสะสมที่บริเวณเนื้อตับนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของมะเร็งท่อน้ำดีซึ่งก็จะเห็นเป็นก้อนเหมือนกันแล้วก็อาจจะพบลักษณะของท่อน้ำดีอุดตันขึ้นในบริเวณเนื้อตับซึ่งบางครั้งเนี่ยการถ่ายภาพก็จะพอบอกได้เลยว่าเป็นมะเร็งชนิดไหนนะคะบางครั้งก็ถ้าเจอแบบลักษณะของมะเร็งตับชัดเจนจากการถ่ายภาพก็ส่งการรักษาได้เลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยบางครั้งก้อนพวกนี้ไม่ชัดเจนนะคะอย่างที่บอกว่าก้อนที่เจอในตับไม่ได้แปลว่าเป็นมะเร็งตับมะเร็งท่อน้ำดี 100% งั้นคนไข้บางคนเนี่ยนะคะที่เราไม่สามารถวินิจฉัยได้จากการถ่ายภาพเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเอาชิ้นเนื้อในตับเนี่ยตรงบริเวณก้อนนั้นนะมาส่งในแลบดูนะคะว่าเป็นจริงหรือเปล่านะคะรวมถึงในคนไข้บางคนโดยเฉพาะกลุ่มมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยนะคะการเอาชิ้นเนื้อเนี่ยอาจจะต้องผ่านการส่องกล้องนะคะซึ่งลักษณะที่ทำก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะให้ยานอนหลับแล้วก็ใช้กล้องส่องผ่านทางปากแล้วใช้อุปกรณ์เนี่ยในการที่จะ ใส่เข้าไปในท่อน้ำดีแล้วก็ตัดเอาเซลล์มะเร็งเหล่านั้นเนี่ยไปยืนยันในแลบว่าเป็นมะเร็งชนิดนี้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นหัวข้อต้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันดูแลรักษาและวิธีในการตรวจวินิจฉัยนะคะอยากจะเน้นย้ำว่าถ้ามีความเสี่ยงตามที่บอกเนี่ยนะคะเราก็ลองเข้าไปปรึกษาแพทย์เพื่อจะเข้าสู่ขั้นตอนในการตรวจเช็คดูว่าเรามีเรื่องของโรคตับเรื้อรังหรือกลุ่มโรคมะเร็งอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ อันที่2ก็คือเรื่องของไวรัสตับอักเสบนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดมะเร็งตับ แล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีในอันดับต้นๆนะคะ พอเวลาเราพูดถึงไวรัสตับอักเสบเนี่ยมันมีกี่ชนิดนะคะ ปกติแล้วเนี่ยปัญหาส่วนไวรัสตับอักเสบจะมีทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ ก็ไล่ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษคือ A B C D E นะคะ นี่ถ้าเราแบ่งตามทางการแพทย์ที่เราใช้ ดูคนไข้ในการรักษาเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มไวรัสตับอักเสบแบบเฉียบพลัน แล้วก็แบบเรื้อรังโดยตัดที่ว่าการเกิดตับอักเสบนั้นเนี่ยหายได้เองในช่วงเวลา 6 เดือนหรือเปล่า ถ้าเกิดอักเสบติดเชื้อไวรัสมาอักเสบแล้วหายได้ 6 เดือนก็เรียกว่าเฉียบพลัน แต่ว่าบางกรณีเนี่ยการอักเสบนั้นมันเรื้อรังนานกว่านี้ เราก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มตับอักเสบเรื้อรัง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาเหตุหลักนะคะจะมาจากไวรัส 2 ชนิดนี้คือ B กับ C งั้นจะขอเน้น ในไวรัส 2 ชนิดนี้นะคะ ไวรัส B เนี่ยเจอบ่อย เยอะนะคะ ในทั่วโลกเนี่ยต้องมีผู้ป่วย 250 กว่าล้านคนนะคะ ซึ่ง ความสำคัญก็คือว่าในกลุ่มคนไข้ที่เป็นอยู่เนี่ยมีโอกาสเข้าถึงการวินิจฉัยคือไม่ทราบว่าตัวเองเป็นเข้าถึงการวินิจฉัยเนี่ยแค่ 13% เนื่องจากบางคนเนี่ยมีการติดเชื้อมาตั้งนานแล้วจากพ่อแม่บางทีแล้วไม่ได้ไปตรวจนะคะแล้วไม่มีอาการก็ไม่รู้ว่าเป็นแล้วก็ยังมีเชื้ออยู่นะคะ เหมือนกันนะคะไวรัสซีเนี่ยมีผู้ป่วยทั่วโลกเนี่ยประมาณ 50 ล้านคน ซึ่งเข้าสู่การวินิจฉัยเนี่ยแค่ประมาณ 1 ใน 3 ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้พยายามที่จะโปรโมทในการ เชื้อไวรัส B กับ C อยู่เวลาเข้าสู่การรักษาหมอจะทำการตรวจอะไรบ้างนะคะหมอก็จะทำการตรวจค่าตับก่อนว่าตับอักเสบไหมตรวจโรคร่วมนะคะพวกนี้ติดทางเพศสัมพันธ์ติดทางเลือดโรค HIV บางทีมาด้วยนะคะแล้วก็นับจำนวนไวรัสว่ามากน้อยแค่ไหนซึ่งอันนี้มีผลต่อการพิจารณาเรื่องของการรักษานะคะทำอัลตราซาวด์ดูว่ามีมะเร็งตับไหมว่าตับแข็งไปหรือยังนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ยังไม่ต้องรอให้ตับแข็งนะคะเราสามารถที่จะวัดได้การเกิดตับแข็งมันต้องผ่านกระบวนการสะสมของผังผืดปัจจุบันเรามีเครื่องวัดผังผืดที่เราเรียกว่าไฟโบสแกน เครื่องแบบนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นการตรวจโดยใช้หัวตรวจเนี่ยใส่เข้าไปตรงแนบไปที่ชายโครงแค่นั้นเองแล้วก็กดวัดใช้เวลา10นาทีทำได้ข้างเตียงนะคะเรามาสบายๆเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าผังผืดมากแค่ไหนถ้าเริ่มผัง ผืดมากก็เราก็จะเริ่มให้การรักษานะคะ งั้นสำหรับคนที่มีไวรัส B นะคะไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องรักษา เพราะว่าบางคนนะคะมีเชื้ออยู่ในปริมาณน้อยตับก็ไม่อักเสบผังผืดก็ไม่มีกลุ่มพวกนี้เราเรียกว่าเป็นระยะพาหะ ซึ่งระยะพาหะแล้วการรักษาไม่ได้เปลี่ยนแปลงโรคของคนไข้งั้นก็ไม่ต้องรักษานะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในคนไข้ที่เป็นแล้วตับเริ่มอักเสบจากไวรัส B นะคะเริ่มเกิดผังผืดในระยะที่2 กลุ่มพวกนี้เรารู้แล้วว่าถ้ายังไม่รักษาจะทำให้ความเสี่ยงของมะเร็งเพิ่มขึ้นงั้นก็จะเริ่มให้การรักษาโดยข้อบ่งชี้ดังนั้นนะคะ ซึ่งยาณปัจจุบันเนี่ยก็จะมี 2 ตัวนะคะ คือยา entecavir กับ tenofovir ซึ่งเป็นยาที่ราคาถูกนะคะ ปัจจุบันนี้ก็สำหรับยาเริ่มต้นก็เม็ดละ 7 บาท แล้วก็ผลข้างเคียงน้อย แล้วโอกาสดื้อยาน้อยนะคะ เรามักจะแนะนำให้ทานไปยาวๆนะคะ จนกว่าจะไม่เจอเชื้อเลยนะคะ หรือไม่ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้เนี่ยมักจะต้องทานยาในระยะยาวนะคะ ต่อมาก็คือไวรัสซีนะคะ ณ ปัจจุบันเนื่องจากยาดีมาก แล้วก็ไวรัสซีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วส่งผลที่ไม่ดีกับคนไข้แนะนำให้รักษาทุกราย เมื่อเราทราบว่าเป็นแล้ว ค่าผังผืดจะเท่าไหร่ ค่าการอักเสบจะเท่าไหร่ก็ตาม ปัจจุบันรักษาทุกรายนะคะ ซึ่งยาที่ให้ของเมืองไทยมีแค่สูตรเดียว คือยาที่เรียกว่าโซฟอสบูเวียกับเวลพาทัสเวีย อันนี้เป็นยาแบบผสมมีใน 1 เม็ด แล้วก็บางรายอาจจะต้องให้ยาตัวที่ 2 ให้รักษาเป็น ระยะเวลา 12 สัปดาห์ โอกาสจะหายเนี่ยเกิน 90% นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเน้นว่าไวรัสซีเนี่ยพอหายแล้วเป็นใหม่
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเน้นว่าไวรัสซีเนี่ยพอหายแล้วเป็นใหม่ได้ บางคนเข้าใจแล้วหายแล้วหายเลยมีภูมิไม่ใช่นะคะท่านถ้าเรามีความเสี่ยงอยู่ ก็อาจจะติดขึ้นมาใหม่นะคะงั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยเพื่อไม่ให้เอาเชื้อมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นั้นแนวทางในการที่จะดูแลป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ 2 ชนิดนี้นะคะ ไวรัสตับอักเสบ A กับ B มีวัคซีนป้องกันแล้วนะคะ หมอจะแนะนำคนไข้โดยเฉพาะกลุ่มคนไข้ที่เสี่ยงยกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ มีโอกาสสัมผัสเลือดต้องไปเย็บแผลคนไข้ อย่างเงี้ยนะคะก็ควรจะฉีดเพื่อป้องกันนะคะ อันดับที่ 2 ก็คืองดการใช้ของใช้ที่มีโอกาสจะสัมผัสเลือด เช่นมีดโกนหนวดนะคะ หรือเราไปสักตามร้านอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งเขาไม่มีระบบการทำความสะอาดที่ดีไม่ได้เปลี่ยนเข็ม ก็จะติดมาได้ทางนั้น นั้นก็แนะนำว่าควรระมัดระวังนะคะ ในการที่จะไปทำพวกนี้ อันที่ 3 คือเรื่องของการทานอาหาร อย่างมีสุขอนามัยล้างมือที่สะอาด อันนี้คือการติดเชื้อไวรัส A กับ E นะคะ ติดทางการทานอาหาร แต่ไวรัส B กับ C เนี่ยไม่ติดทางการทาน ติดทางเพศสัมพันธ์ ติดทางเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถ้าเราเป็นมีคนที่บ้านเป็นไวรัส B เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแยกห้องนะคะ เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกัน กินข้าวร่วมกันได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยนะคะ งั้นก็โดยสรุปแล้วเนี่ยก็อยากจะเน้นย้ำว่าการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ หมอก็มาดูคนไข้ตอนที่คนไข้เริ่มมีอาการเริ่มเป็นแล้ว แต่เราสามารถดูแลตัวเองทุกวันได้ที่บ้านนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเสี่ยงของการเป็นโรคตับ เช่นมีคนในครอบครัวคุณแม่เป็นนะคะ หรือเรามีภาวะเบาหวาน มีภาวะอ้วน หรือว่ามีเรื่องของประวัติ
ที่ความเสี่ยงจะเป็นไวรัส BC เนี่ยเราควรเข้าไปตรวจเช็คนิดนึงว่าเรามีโรคตับเรื้อรังเนี่ยซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะแล้วรวมถึงการทานอาหารที่สุกสะอาดนะคะ เว้นการทานพวกปลาร้าที่มันไม่สุกนะคะอันนี้จะเป็นการลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งท่อน้ำดีแล้วก็สุดท้ายนะคะเราอยากจะเน้นย้ำว่าไม่ต้องรอให้เกิดอาการนะคะอย่าไปรอจนถึงขนาดนั้นซึ่งบางครั้งอาจจะรักษาไม่ทันเมื่อไหร่ก็ตามมีความเสี่ยงปัจจุบันนี้การเข้าถึงการตรวจเนี่ยง่ายมากนะคะควรจะไปรีบปรึกษาแพทย์เพื่อทำให้การตรวจเช็คให้ละเอียดนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบวิธีเกี่ยวกับการป้องกันโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดีกันแล้วนะคะ หากท่านใดนะคะมีคำถามนะคะสามารถส่งมาใต้ Facebook Live ได้เลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากอาจารย์เกษรินติดภารกิจนะคะ อาจารย์จะไม่ได้อยู่ร่วมกับเราในช่วงเสวนาในตอนท้ายนะคะ ยังพอมีเวลาอยู่สักเล็กน้อยเดี๋ยวขออนุญาตเลือกคำถามที่ได้รับจากผู้ชมที่ลงทะเบียนไว้นะคะ มาถามคำถามอาจารย์แล้วกันนะคะอันนี้เป็นคำถามที่ได้รับจากการลงทะเบียนนะคะ ถามว่าหากบิดาเป็นมะเร็งตับลูกมีโอกาสจะเป็นมะเร็งตับด้วยหรือไม่คะ
ส่วนใหญ่แล้วคือต้องถามก่อนว่าใน บิดาคนนั้นเป็นจากอะไรค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็นบิดาจะไม่ค่อยส่งถึงลูกเพราะว่า มักจะติดมาจากแม่งั้นถ้าพ่อเป็นแล้วเนี่ยหนึ่งก็คือคงไม่ส่งถึงลูกถ้าเป็นไวรัสบี ค่ะอันที่สองก็คืออาจจะเป็นทางอ้อมเช่นถ้าในครอบครัวที่ดื่มเหล้าบางทีก็ดื่มด้วยกันถ้าคุณพ่อเป็นความเสี่ยงจากการดื่มเหล้าเนี่ย โดยการใช้ชีวิตของเขาเขาอาจจะมีความเสี่ยงทางอ้อมค่ะ
โอเคขอบพระคุณอาจารย์ค่ะเนื่องจากเวลาล่วงเลยมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ อาจจะขออนุญาตคำถามอื่นๆเดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้ทางในคอมเมนต์ใน Facebook Live นะคะ